อ่ามีเสียงประกาศด้วยนะครับที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี คนบ้ารถไฟนะครับคลิปนี้อยู่กันที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับ ก็เจอกันช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับเป็นรถธรรมดาขบวนที่สองหกสอง หัวหินกรุงเทพนะครับ ก็ต้องมาข้ามมาถ่ายทางฝั่งนี้ก่อนนะครับเพราะว่า แดดค่อนข้างแรงนะครับถ้าไปยืนฝั่งสถานีก็ ไม่ไหวนะครับแดดร้อนนะครับ เดี๋ยวไว้ให้แดดร่มลมตกสักหน่อยนะครับ เราค่อยข้ามไปถ่ายทางฝั่งสถานีนะครับ วันนี้ก็ใช้รถดีเซลรางนะครับเพราะว่าตรงกับ วันธรรมดานะครับ มาก่อนเวลาด้วยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวต้องจอดรอเวลาหรือเปล่านะครับตั้งเจ็ดนาทีนะครับ มีผู้โดยสารรอขึ้นอยู่สี่คนนะครับ มาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบแปด นะครับโอ้ต้องรอ เวลานะครับน่าจะอีกนานพอสมควรนะฮะ เราตามกำหนดออก สิบหกสี่ห้า นะครับ อ่าครับเดี๋ยวต้องรอ เวลาออกนะครับ อ่าครับมาแล้วนะครับด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่สามหนึ่งนะ กรุงเทพอภิวัฒน์ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ทำเวลาดีด้วยนะครับวันนี้ช้าแค่เก้านาทีเองนะครับ ก็ตรงนี้ไม่มีเครื่องกั้นนะครับ ต้องให้สัญญาณหวีดนะ ชมกันต่อนะครับยังอยู่ที่สถานีรถไฟปากท่อนะครับตอนนี้ สิบแปดนาฬิกา สิบสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวก็มีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับเป็นรถด่วนพิเศษขบวนที่ สี่สิบ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วิ่งมาตามเวลาเลยนะครับ ที่สังเกตช่วงหลังนี่ สี่สิบ ทำเวลาดีนะครับ มาถึงราชบุรีไม่ค่อยจะมืดแล้วครับ ก็ขออภัยครับผมบอกเวลาผิดนะครับ <laughs> ไปบอกเวลาที่ถึงราชบุรีนะครับตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านะครับ นะครับ มาตามเวลานะครับ วิ่งผ่านเลยนะครับไม่ได้จอดนะครับ ตามกำหนดเวลาไปถึงราชบุรี สิบแปดนาฬิกา สิบสี่นาทีนะครับ ไฟนิ่มๆนะ ข้างหน้านี่ก็มีรถบำรุงทางอยู่นะครับ แต่อีกสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับจะมีรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบเจ็ด และขบวน สี่สิบห้า มานะครับ โอ้แย่เลยพี่ โอ้หนึ่งทุ่มแปดนาทีเลยนะครับรอตั้งนาน <laughs> ด่วนพิเศษที่ สามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ขบวน สี่สิบห้า นะครับ โอ้โหรถจักรชำรุดนะครับที่ราชบุรีนะครับ จากช้าประมาณสิบกว่านาทีนะครับตอนนี้ช้าหก หกสิบสี่นาทีนะครับ เออผมก็ยังงงตอนแรกว่าหายไปไหนนะ วิ่งผ่านนะครับไม่ได้จอดนะครับ โอ้ช้าเยอะเลยครับ ก็วิ่งทำเวลามาดีๆนะ หนึ่งหกเก้าก็โอ้ช้าไปด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งหกเก้าก็เพิ่งจะออกจากราชบุรีนะครับก็ เดี๋ยวสักครู่ก็คงจะมานะครับเดี๋ยวชมหนึ่งหกเก้ากันอีกสักหนึ่งขบวนนะครับปิดท้ายในคลิปนี้นะครับ โอ้โหรอนานมากเลยครับ <laughs> กว่ารถไฟจะมาครับชั่วโมงกว่านะ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางสถานียะลา โปรดเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่หนึ่งครับ
นะครับชมกันต่อนะครับตอนนี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ นี่ขบวนหน้าช้านะครับขบวนหลังก็ล่าช้าตามไปด้วยนะครับ รถเร็วที่หนึ่งหกเก้านะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางยะลานะครับ นี่ช้าประมาณห้าสิบแปดนาทีนะครับเมื่อกี้ออกบ่อตะขอมานะ ก็ผลพวงจากขบวนสามเจ็ดเมื่อสักครู่นะครับ บางทีผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับอย่างขบวนสามเจ็ดหัวรถจักรชำรุดนะครับแต่ทำไม ไม่ปล่อยขบวนหนึ่งหกเก้าไปก่อนนะครับตรงนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีเหตุผล ยังไงนะครับต้องให้หนึ่งหกเก้ารอด้วยนะครับ ใช้อัลฟาตอมนะครับหนึ่งสี่ อา สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ เรามีผู้โดยสารขึ้นสามคนนะครับวันนี้ สินค้าขึ้นอยู่สองสามชิ้นนะครับ โอ้ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นแล้วนะครับประมาณ ยี่สิบองศานะครับ <laughs> เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์กลับนะครับสิบสี่กิโลนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวขึ้นสินค้าเสร็จก็ออกเลยนะครับ ช้าเยอะแล้วนะครับ โอ้พี่พอขอรอคนนี้สงสัยจะทำหนึ่งหกเก้าตลอดนะ เจอที่ เจอที่ราชบุรีบ่อยนะ ก็สงสัยอยู่นิดๆนะครับว่าขบวนสามเจ็ดทีแรก ใช้หัวรถจักรอะไรทำมานะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะเป็น คิว เอส วาย นะแต่เมื่อสักครู่นี้ที่มาก็เป็น คิว เอส วาย นะครับ หรือว่าจะเกิดการชำรุดแล้วก็ ซ่อมแซมจนวิ่งได้หรือเปล่านะครับ แม่นะ <laughs> มอไซค์จะถึงไอ้รถ รถไฟจะถึงนะครับยังขี่มอไซค์ข้ามอีกนะโอ้โหหนึ่งหกเก้าโล่งมากเลยครับ โอ้แทบไม่มีผู้โดยสารเลยนะครับ โอ้โห ห้าหกตู้นะครับชั้นสามนะครับไม่มีผู้โดยสารเลย โอ้โหเที่ยวนี้ใส่วิ่งเปล่านะไม่คุ้มนะครับ นะครับขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ